ใครเป็นคนคิดว่าพี่ส้มออกจากคอมอฟนั่นสิฮูฮูเดี๋ยวมาใหม่ห้าโมงพี่ <laughs> พี่อาจจะแบบเปลี่ยนไลฟ์ก่อน
อ่าตอนนี้ตอนนี้คือเรียกได้ว่าทุกคนตามล่าหาความจริงแล้วใครพูด
ใครพูด
ใครพูดนิสัยไม่ดีเลยตีทีดิ
Someone tell me told me someone ก็คือใครบางคนบอกฉัน to leave the Cosmos Girl Group member live chat เออจะบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นข่าวที่ปัญญาอ่อนมากอะภาษาอังกฤษคืออะไรอะ
ใครบอกฉัน
แหล่งข่าวจากไหนคะนั่นสิแหล่งข่าวจากไหนคะคุณพี่ You can see me chatting แป๊บนึงนะ วอร์มิงบาย วอร์มิงบาย ตลก
ถามหน่อยเกิดอะไรขึ้น แฟนคลับบอกว่าเหมือนมีบางคนบอกว่าพี่ส้มมาออกจากกลุ่มคอสมอส คนในคอสมอสหรือใคร ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้
ช่างมันตลก ทุกคนช่างมันตลก
อาจจะเป็น อาจจะเป็น fake news ที่แบบว่าคิดกันไปเอง
กินพิซซ่ากินพิซซ่าหนูยังไม่ได้ออกจากคอมมอสพูด
ต้องไปถามซีนะ บอกเขาให้ไปถามซี
You tell told C E O
You should ask this question to C E O about her leave uh
about Cosmos
out of Cosmos จริง
อืม <laughs> พี่พี่ตามเขาไปถึงที่ไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทย ข้าน้อยเชื่อว่าทุกคนในไลฟ์นี้งงใช่เจ้าตัวยังงงอยู่เลยทุกคน ช่างมันช่างมัน นี่ขนาดยังไม่ดังนะถ้าดังคงแบบ มีหลายข่าว เผื่อแอนตี้คนไทยไหมจะมีแอนตี้จริงๆหรอ
ๆเขาอาจจะมาปั่นใหม่ก็ได้
พี่ปิ่นมันไลฟ์โอ้ ให้ปิ่นคุยกับแฟนคลับเนาะ
เขาเป็นชาวอะไรอะ ที่พูดเนี่ย
อืม คนน่าจะไม่ไต้หวันก็ฮ่องกงไม่แน่ใจน่าเป็นคนจีน
อืมไม่แน่ใจเพราะว่ารูปโปรไฟล์ไม่ไม่ชัด
อืมช่างมันเถอะมันไม่ใช่เรื่องจริง
เขาอาจเขาอาจจะ เขาอาจจะมาปั่นไลฟ์ก็ได้
อาจจะถามเฉยๆเพราะเราไม่ได้ไลฟ์กับเพื่อนๆนายอ่ะ
อืม อ๋อเออ
อืม คนไทยชอบปั่นหยุ่มเลยดีมั้ย ใจเย็นพี่อิง เจ็บแขนอยู่ไม่ใช่หรอ ปั่นที่ดีคือปั่นยอดวิวเท่านั้น
อืม
<laughs> กินเลย
ในแอปแดงทุกคน
อืม ไปปั่นยอดวิวให้หนูในแอปแดง แล้วเพลงต่อไปจะมา
แม่บอกยังไม่ถึงร้านเลยฝันไปเถอะ
ไม่ได้เราพูดกับเขาแล้ว
แหมจะปั่นช่วยกันปั่น
อร่อยเนาะ
ร้านวิวเมื่อไหร่ค่อย ค่อยคุยกัน
ไม่ได้ อร่อยอ่ะ หมดเร็วมากนะ
นี่ fake news จริงๆก็คือในในมัดคอตน้องหมีเนยอ่ะพี่ส้มอยู่ในนั้น
เนาะ
รับงานนอก
อืมได้ประมาณเนาะ ทุกคนอย่าลืมกินข้าวเย็นนะ
เออพี่
เลือกกินเลือกกิน
เขาบอกว่า พี่ไม่เห็นเขาในแชทใช่ไหมเหมือนเขาน่าจะส่งไปในแชทอะ คน ไว้ไว้ไว้ไปดู
ในแชทมีของอืม
ทำไมคืออะไร คืออะไรเนี่ย คืออะไร ป่าเขาบอกว่าถ้าพี่ส้มไปดูในกลุ่ม พี่ส้มในแชท บอกว่าเขาถามว่าพี่ส้มไม่เห็นแชทเขาใช่ไหม เขาไม่สามารถเปิดเผยตรงนี้ได้ แชทในแชทตรงไหนในแชทพี่ส้ม
TikTok เหรอ
ทำไมเขาส่วนตัว
อะไร
เหมือนส้มส้มมัมมัม
อืม อืม ขอบคุณครับ วันนี้ฝนตกไหมครับที่ชลบุรีฝนตก ไม่ตก ไม่ตกเลย แต่อากาศร้อนอ่ะ อืม เค้กที่ทำวันนั้นคืออร่อยมากทุกคนอร่อยแบบหยุดกินไม่ได้ต้องทำวันที่สองและวันที่สามแล้วต่อต่อไป แต่รู้สึกว่ากล้วยที่ กล้วยณตอนเนี้ยมันหายากเหลือเกิน อืมจริงๆนะกล้วยหอม I don't matter if you focus on anything. ผักชี อืมทุกคนไปลองทำกินดู มันทำง่ายมาก ใช้ ingredient สามอย่างปะ
กล้วยข้าวโอ๊ตนมเอ้ย
ใช้
กล้วยข้าวโอ๊ตนมไข่
ใช้ ingredient สี่อย่าง ถ้าใครไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็จะใช้เป็นไมโครเวฟ ถ้าพรุ่งนี้เราไปจะได้เจอปะ ไม่รู้ว่าพี่ ได้เจอไหมอ่ะ สวัสดีค่ะคิดถึงส้มสวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ พรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพไปให้กำลังใจบัวเหรอ บัวทำอะไรอ่ะ บัวทำอะไรอ่ะพี่อิง
รับปริญญาเปล่า
ไม่รู้ แข่งรายการอะไร อ๋อ อืม
ใครไปกิน
ที่ที่แข่งแล้วที่
บัว
ที่ที่แกบอกว่า
ที่เขาจะหาคนไปร้องเพลงใช่ไหม
ถ้าถ้า อืม กับโฟอีแบบ
มามา เวิร์กพอยต์เขาทำรายการขึ้นมาหาแบบว่าหา เพื่อที่จะไปเป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยแล้วก็ร้องเพลงกับโฟอีฟหนึ่งเพลงอยู่ในเอ็ม
อืมอืมใช่ใช่
วี นั้น ใครไปบัวบัวได้
บัว ดีแล้วแหละ
ได้ไหมไปไปออดิชั่นต่อ
ถ้าไม่แข่งก่อน น่าจะไปแข่งหรือบอลลิชั่นร้องเพลงนี่แหละอ๋อ
เป็น เป็นรอบแบบอัดรายการเลยใช่ไหม
ใช่เหรอ น่าจะใช่นะ ขอให้น้องได้
ที่กรุงเทพเวิร์กพอยต์อยู่ปทุมที่กรุงเทพที่สยามพิฆเนศเหรอ
ไม่รู้
เพราะถ้าที่กรุงเทพเวิร์กพอยต์มีที่เดียว
อืมหนังมีคนนึง บอกบัวว่าสู้ๆอืม อะไรอ่ะโน
เขาจะไปกินข้าวเย็นแล้วนะ ไว้เจอกัน
โอเค好的好的再见
กินข้าวเย็นข้างนอก
<laughs> ไปอ่านยัง <laughs> 六六哎，一二三四
นี่ ไม่ใช่
五六八八八八，什么意思？อ๋อ八八八เหรอ
หรือว่าใจเจียนเหรอ
เหรอไม่รู้อะ แต่ต้องถามเราชื่อ
เพราะเมื่อกี้กดแปลไปว่าลาก่อนก็น่าจะแปลว่าใจเจียน
ใช่พูดบาร์八八八โล八八八意思是再见对吗？
นี่ใช่
哇，很厉害。拜拜。
แล้วที่ เราครบชั่วโมงยัง ได้เลย ปะปะปะอ่าอ่า อ่า เจียนอ่าเจียนเอ๊ะ อ่าเจียน对吗？อ่ะ ยังไม่ครบหมายถึงเราอยู่อ่ะดูยังไม่ครบชั่วโมง อืมแล้วหนูจะกลับบ้านแล้วก็ โหรีบลงอ่ะเราสบาย กลับบ้านกลับบ้าน ใช่จะลงแล้ว เดี๋ยวแปะทางเข้าด้อมไว้ใน story TikTok นะครับ
ไม่ต้องปิด
น้องอะไรคะ กลับไปแล้ว แปะกลางหน้าผากยังไงอะ คืนนี้ ได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
คืนนี้พี่ส้มจะมาไลฟ์อีกไหมครับไม่มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ส้มส้มเราสามารถสักสัญลักษณ์คอสมอสที่เป็นรูปหัวใจได้ปะ ได้ดิพี่ ทำเลยอยากทำทำเลย จริงป่ะไม่โดนลิขสิทธิ์ไม่โดนหรอก ไม่โดน พี่ส้มลงผมไปดูพี่วินต่อยาวๆครับได้ครับเดี๋ยวจะมาแปะทางเข้าด้อมให้ใน Story TikTok อันนี้ถึงเวลายัง ถึงเวลายัง
อีกสักอีกอีกนาที
โอ้ใช่พี่อิงทำน้ำมาอวดกันด้วย อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วย เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าจะให้ดู <laughs> พี่ส้มเล่นแอปฟ้าไหมครับแอปฟ้าหมายถึง F เหรอหรือ ว่า
B A B นะคะ เอ บี
อ๋อแอปฟ้าไม่เล่นค่ะ ผมชื่อข้าวต้มค่ะคิดถึงพี่ส้มอุ้ยขอบคุณค่ะคิดถึงเช่นกัน จะเอาใส่แขนเลยอู้ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวหนูมาไลฟ์ใหม่อาทิตย์หน้า นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกัน ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญส่งสติกเกอร์มาให้ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเข้ามาคุยกันสัปดาห์หน้า จะพยายามมาให้ได้ทุกสัปดาห์ บ๊ายบาย ใจเจียน ขอให้เป็นวันที่ดีครับ